ข้างในแล้วแทงต่อมาลูกนี้สุมัญญาหักข้อกลับมาได้ยิงแล้ว 2-0 เลยครับโอ้โห Aung Thu ครับ ประตูที่ 2 ของ Uthai Thani FC ครับ
ครั้งหนึ่งอาจจะช่วยหรือเปล่า ดูจากเหลี่ยมนี้ก็ไม่น่าล้ำนะครับ แต่เดี๋ยวเช็คจากทางฝั่งของ VAR ให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับเผื่อมุมหลอกตา จริงจังหวะนี้ของ Aung Thu นะครับ คือตบกลับมาของ Aung Thu ตรงนี้นี่ไร้ตัวประกบแบบไม่มีเลยครับ ไม่มีจริงๆครับ Aung Thu นี่
ด้านขวามีอาทิตย์ครับ ตรงกลางมีก้องนาทีชัยแล้วพาไปเองครับแล้วยังไงครับหังได้สายยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห6 คนนะครับแนวรับของชลบุรีเอาเลลิสอัปโบไม่อยู่สุดท้ายกดด้วยเท้าซ้ายครับ1-0ครับ
เลสลี่ค่อยๆลากขึ้นมา ไปถอยหมดเลยครับชลบุรีไม่เข้าประกบติดครับมีช่องแล้วดึงจังหวะกดซ้ายเลยครับตัวที่ใกล้สุดเป็นทางทรงชัยทองฉ่ำนะครับ คงจะไม่ได้คิดว่าเลสลี่จะหักเข้ามายิงแบบนี้นะครับเพราะว่ามีก้องที่ชัยที่ทำทางไปด้วยครับดึงตัวประกบให้ครับพอดึงประกบปุ๊บมีช่องแล้วซัดตรงนี้โอ้โห
บอลที่เควินครับข้างหน้าอ้าวธีรศักดิ์หลุดมาธงไม่ขึ้นเล่นไปก่อนแล้วจริงลูกนี้เข้าเป็น 3-1
โอ้โห ไม่มีธงด้วยครับโอ้โห
ฝังเลยครับ
ครับผม
ตัวสำรองธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
กลางสนามที่หลุดมาแล้วดูตรงนี้แต่เดี๋ยวต้องรอตีเส้นนะเพราะถ้าดูจากสายตาไม่น่าล้ำครับ แต่ต้องตีเส้นเพื่อความชัวร์แล้วยิงตรงนี้โอ้โหยัดเข้าสามเหลี่ยมเสาแรกเลย ดิกเลยครับมุมดิกครับ
มุมนิดเดียวและดีว่าโดนสามเหลี่ยมมาเหลี่ยมในนะครับเหลี่ยมในแล้วก็เนี่ยครับเช็ดเข้าไปเลยครับ
เปิดยาวขึ้นหน้าไป ชิษณุพงษ์หลอกกระดกโอ้โห 3-0 โอ้โหชิษณุพงษ์โชติ
ดูครับ แล้วให้บอลยาวมาอ่านเกมดีนะครับออกตัวอยู่ในลายแล้วกระดกลูกนี้โอ้โหเป๊ะสุดๆครับ โอ้น้ำหนักพอดิบพอดีครับ ทิ้งบอลยาวมาก็ดีด้วยครับแล้วดูครับปล่อยตกพื้นแค่จังหวะเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ดีดเลยครับ แล้วบอลย้อยเสียบคานแบบพอดิบพอดีครับ
อนันต์เปิดพุ่งมาก็ติดเบรนเนอร์ ยังเก็บได้เคโคเน่นยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหยังสวยเลยครับออสการ์ลี่เคโคเน่น1-3ครับลำพูนไล่มาแล้ว
ดูโหม่งสกัดมาแล้ว ตั้งบอลแล้วอู้ใส่ลูกนี้แบบ สุดๆครับประตูนี้ ดูครับ จักรจิตเนี่ยพยายามจะเข้ามาบล็อกแล้วนะครับแต่ว่าเคคอนเน่เนี่ยยิงไวครับแล้วยิงพอดิบพอดีครับหวดหลังเท้ามาบอลเนี่ยพุ่งหูได้แต่มองครับ